ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมาดูเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนะครับ นี่ฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับเขาเรียกเหรียญหลังกรมหลวงชุมพรนะครับสร้างเมื่อปี 2515 นะครับนี่ฮะซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ทุกวันนี้ราคาแพงนะครับ ถ้าเหรียญสวยๆนะครับราคาหลายหมื่นบาทนะครับ เหรียญที่เอามาให้ทุกท่านได้ชมนี้นะครับเหรียญนี้ก็จะ ผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับแต่ยังเห็นความสวยงามอยู่นะครับนี่ฮะ เหรียญปี 2515 นะครับเนี่ยหลังกรมหลวงชุมพร องค์นี้จะเป็นบล็อกนิยมนะครับเขาเรียกว่าบล็อกรอขีดนะครับนะฮะตรงรอเรือคำว่าชุมพรนะครับจะมี เส้นแตกนะครับขีดออกไปนะครับเลยเรียกว่าบล็อกรอขีดนะครับ ซึ่งเป็นบล็อกที่ได้รับความนิยมนะครับนี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ หลวงพ่อเงินจะนั่งสมาธิอยู่อย่างนี้นะครับด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะจะมีเส้นอาสนะนะครับ พื้นเหรียญจะต้องตึงแน่นนะครับ ถ้าติดชัดๆนะครับเนี่ย ถ้าไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับเราจะมองเห็นเส้นแตกนะครับเนี่ย บริเวณหน้าผากเนี่ยฮะมีอยู่ 2-3 เส้นนะครับแตกอยู่บนบริเวณหน้าผากนะครับ จะมีเส้นขนแมวนะครับเนี่ยเม็ดไข่ปลานะครับต้องติดคมชัดนะครับนี่ฮะ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับถ้าสภาพสวยๆตอนนี้ก็ ไปที่หลายหมื่นบาทแล้วนะครับนี่ฮะ เนี่ยดูขอบตัดเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเราพลิกเหรียญขึ้นมานะครับเนี่ย ด้าน ซ้ายมือของหลวงพ่อนะครับหรือด้านขวามือของเรานะครับบริเวณ ดูขอบตัดนะครับเนี่ยบริเวณนี้นะครับเนี่ยเราจะมองเห็นขอบตัด นะครับนี่ฮะ เดี๋ยวให้ท่านจำขอบตัดไว้นะครับนี่ฮะ ขอบตัดจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ ถึงจะผ่านการใช้มายังไงก็จะมองเห็นนะครับเนี่ย ขอบตัดนะครับจะเป็น เหมือนรอยเลื่อยเลยนะครับนี่ฮะ เนี่ย หูเหรียญส่วนหูเหรียญนะครับก็จะเจาะพอดีนะครับนี่ฮะ เนี่ยขอบตัดด้านนี้นะครับ เนี่ยจะตัดขาดเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย เนื้อเหรียญต้องเก่าได้อายุนะครับแต่องค์นี้จะผ่านการใช้นะครับเนี่ย บริเวณด้านหลังนะครับเนี่ยต้องดูความตึงผิวนะครับเนี่ย จะมีคราบความเก่านะครับ ประสบการณ์เยอะมากนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเนี่ย ด้านหลังก็จะเป็นรูปกรมหลวงชุมพรนะครับเนี่ย การเจาะรูนะครับรูจะไม่ใหญ่นะครับปิ้นพอดีนะครับเนี่ย รูจะมีรอยปลิ้นธรรมชาตินะครับเนี่ย ติดชัดๆนะครับเม็ดตานะครับคมชัดนะครับเนี่ย เส้นผมนะครับจะติดคมชัดนะครับเนี่ยบริเวณตรงรอเรือนะครับบล็อกนี้นะครับเขาเรียกบล็อกรอแตกหรือรอขีดนะครับเนี่ย ครับนี่บริเวณตรงรอเรือนะครับท่านจะเห็น รอยแตกนะครับบริเวณหางรอเรือนะครับนี่ฮะขยายทุกท่านได้ชมนะครับนี่ฮะ เนี่ย คำว่าชุมพรนะครับ คำว่าพรนะครับ รอเรือจะแตกนะครับเนี่ยตรงหางรอเรือนะครับจะเห็นเป็นเส้นแตกคมชัดนะครับ เนี่ย ฮะเม็ดตานะครับคมชัดนะครับ
ได้มานะครับก็เลยเอามาทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับนี่ฮะ เผื่อทุกท่านไปเจอนะครับนี่ฮะขอบตัดนะครับ สังเกตดูนะครับเนี่ยขอบตัดนะครับ นี่ฮะ ประสบการณ์เยอะมากนะครับรุ่นนี้นะครับโดยเฉพาะ คน แถวบ้านผมนะคนแก่แถวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะครับนี่ฮะประสบการณ์กับด้วยตัวของแกเองนะครับเนี่ย ไปมีเรื่องกับ คนข้างบ้านนะครับเขาเอาปืนมายิงนะครับท่านนั่งอยู่ที่เปลนะครับนี่ฮะ ท่านนั่งอยู่ที่เปลนะครับเขามาชักปืนยิงท่านเลยนะครับยิง 3-4 นัดครับยิงไม่ออกเลยครับ แกก็ เห็นแล้วแกก็วิ่งสู้นะครับคนที่มีปืนกับวิ่งหนีนะครับเนี่ยรุ่นนี้เลยนะครับยิงไม่ออกนะครับ เนี่ยคนที่เล่าเรื่องนะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับเนี่ย ประสบการณ์เยอะนะครับหลวงพ่อเงิน หลังกรมหลวงชุมพรนะครับแกบอกสั่งผมไว้เลยนะครับถ้าเจอที่ไหนให้เก็บเลยรุ่นนี้แกเจอมากับตัวเองนะครับ เนี่ย ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่ามีของทำเสริมทำเลียนแบบนะครับ ของทำออกมานะครับเยอะหลายฝีมือนะครับเนี่ย ต้องดูดีๆนะครับขอบตัดนะครับ นี่ฮะ นี่ นะครับ เนื้อต้องได้อายุนะครับเนี่ย มีความเก่าได้อายุนะครับเนี่ยเม็ดไข่ปลาคมชัดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหากทุกท่านชื่นชอบนะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ